เฮาค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมอุบลสายันเศร้าแต่ว่ามือนี้ทานเบิด
เมื่อนี้จ้าง15,000คือเอามา25,000
<laughs> มือนี้พิเศษของเฮาค่ะจ้างขั้นเดียวแต่ว่ามาสองขั้นนะคะโอ้สุดยอดค่ะสุดยอดของเฮาเสียยันค่ะเยี่ยมจริงๆนะคะออกอากาศค่ะถ่ายทอดสดนำอื่นถาเบิงช่องคอด พี่น้องเจ้าภาพของเฮาค่ะใจเย็นๆค่ะพี่น้องทั้งมุกดาหารของเฮาเพิ่นว่าโอ้ยามใดน้องหมอลำผู้หญิงสิลำจักเถื่อเพิ่นว่าสิฟ้าวเมื่อเพิ่นว่าอย่าว่าจักสั่นได้คันว่าจักสิคันว่าพี่น้องสิเมื่อเปิ้นแล้วพี่พรสิบ่ลำจักเถื่อ <laughs> ย่านพี่น้องเมื่อนี้จากบ่แม่นหยังดอกนะคะ <laughs> ค่ะดังละน้อบัดทีนี้
เช็ค
คงส่งสิดังดีกว่าเก่านะคะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะเสียยันค่ะมือนี้มามิกเองนะดูแลเองค่ะขอบคุณหลายๆค่ะดูแลน้องนงนะคะจักสีละนะคะอาศัยเพิ่นบรรหาดงหาดังไปทางหนาค่ะหมอหลองหมอลำบานเฮามีมากหนาหลายตานะคะแต่ว่ามือนี้ค่ะขาดแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องเฮาบรรพโลดนะคะก็คือสิบ่ได้มาซอยการซอยงานกองบวชของเฮามือนี้นะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวยกอ่อยกคู่ซะก่อนกันแล้วกันค่ะก่อนสีสิ่งสียาวโอละนอ นวลนวลเอ๋ยคันผู้ใดฝ่าวกะโยใส่เสียงแคนเปิ่นแล้วพี่พรบ่แพงบ่แพงเด้อค่ะแม่นว่าบัดนี้แม่นว่าบัดนี้สาธุเด้อค่ะขอย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่งสาธุเด้อค่ะขอย่อมือไหว้คุณครูสอนสั่งอย่าได้ผิดได้ปังนำน้องโอลำอ่อและลำถวายทอดคุณครูขอให้น้ำชูจากจองจงนั่งไว้สะมองไว้ไหลลิ้วปิวไปปอดปองไอ้คนหลงอ่อนน้อมย่อมแปะแก่นางทุกสิ่งบางยามโอละนอทุกสิ่งบางยามโอละน้อยพอใจคนฟังนางห้องหลงแจงข้าแสดงบทเบื่อกระเดืองคำว่าถ้าทุกจังหวะแอกทารำก่อนบวนโหให้ซอยอยู่ในระหว่างการลำให้ซอยอยู่ในระหว่างการลำคุณพระธรรมแต่รัฐให้ซอยนั่งเขานี่ให้เสียงดีดังกองยำลำอีวอนให้เสียงดีดังกองยำลำอีวอนให้แม่วัชรพรมายืนเคียงแนบกลางยำนองโอลำดังเปียงเปียงเลียนปานหลดดังเปียงเปียงเลียนปานหลดสะกดใจของคนบนนำตามกลต้นขาลำต้นขาลำขอให้คนฟังแล้วยินดีสมสนจนเมิดขึ้นอย่าลาให้หาตึงส่งเสียงส่งเสียงให้หาตึงส่งเสียง สาธุเพียง ให้ผู้บ่าวบ้านพระโลดมักผู้ขาเบิดสุขูสุคนในแม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณเสียงปรบมือคุณแม่นำมานั่งให้แรงเชียร์แรงใจลูกหลานค่ะมื้อนี้ก็จบไปสำหรับการยกอ่อยอครูค่ะเพื่อจะว่าการเรียนค่ะต้องมีครูจีปูต้องมีวาดค่ะปูศาสตร์ต้องหาเหลือมหาลายค่ะมื้อนี้เสียงอาจสิแหบสิแห่งแน่ก็ขออภัยนำพี่น้องบ้านเฮานำแต่ว่าเสียงแหบก็สร้างมันทนเอาพี่แต่ว่าหียังดีเหมือนเดิมพุ่นวะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วสบายใจไว้โลดผู้ละคนภาษีว่าสาวหมอลำเปิ่นละพี่พรคือผู้หน่อยผู้จอยแต่ภาษีว่าลำมุมขึ้นบ่นอภาษีว่าอันนี้ก็สบายใจไว้โลดเพิ่นว่าจะเล็กจะใหญ่ก็ไม่สำคัญค่ะมันอยู่ที่แรงดันและลีลาเพิ่นว่าจะเล็กจะใหญ่ก็ไม่สำคัญขอให้สะดือตรงกันความมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วหายก็อย่าเฝ้าตีค่ะดีก็อย่าเฝ้ายองให้ฟังหูไว้หูค่ะคิดว่าลูกในบ้านหวานในกระถางของพี่น้องเฮาอีกสักคนหนึ่งกันแล้วกันที่โอกาสนี้ค่ะอวยโชคอวยชัยค่ะอวยพรในพี่น้องเจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้อยู่ดีมีแห้ง อันความเจ็บยาสุใด อันความ ไข่เจ้ายามี สาธุเด้อ นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติเจ้าปากโพดให้มีคนเอ็นดูปูนาเพิ่นจังว่าศรัทธาคือคำมัน ศรัทธา คือคำมันใจมโน คือความเสื่อ คุณพ่อเอ๋ยคุณแม่เอ๋ยเจ้าทานเงินท่านทองเจ้าทานปลาและก้อนเนื้อ เกลือก่อนกะแม่นทาน ละแม่นเจ้าท่านดอกไม้เห็นถูกมาลาบูชา คุณ พระไตรรัตน์หน่วยมณีดวงแก้ว ดวงมณีใสแพลวเสมอแววมณีโชดใสดงโดโชดช่วงเสมอน้ำฟอกสบู่สาธุเด้อ ขอให้มีเงินใส่ใบแดงๆจักกระสอบประกอบกิจการค่าให้มันขึ้นเถื่อละแสนขอให้สมมาตรแม่นสมดังใจนึก เงินเป็นปึกข้าวห่วง ห้าวห่วงตั้งแต่มวนเงินรอย กับทานม้วนเงินหน่อย ใบละเศร้า เต็มกระตา เด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อทานใบสิบใบห้าใบละบาทละเบี้ยกระเป๋าเสือ ให้ไข่ตึง ละเงินสลึงเงินเฟือง ได้เพียงตาหน้าผากกองไว้หันโจโก ให้มีตังว่าแต่เงินละขั้นหมู่เจ้า นั่นมักหวยรวยเบอร์ มักอยู่บ่คุณเออนุชาติ มักคือกันเนาะ ละคันหมู่เจ้านั่นมักหวยรวยเบอร์ งวดสิมาให้ถืกรางวัลที่หนึ่ง ลอยมาแดงจึ่งเคิง ฟาดเอาสาบักแกงแก่ ได้คนแบก ใส่รถยนต์ ได้คนแบก ใส่รถยนต์ สมพรเด้อ โอ้ยนา โอ้ยนอ ละนา ค่ะ สาธุเด้อพี่น้องเจ้าภาพของเฮานะคะ คุณพ่อคุณแม่นะ เอื้อยอ้ายชายหญิงค่ะ มื้อนี้สละข้าวสละของค่ะ จัดการจัดงานกองบวชค่ะ กองบวชนะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้คุณพ่อจอมค่ะ คุณแม่ใหญ่คำเชื่อบุญ แล้วก็คุณวารีปองมี แล้วก็นางสาวอรพินปองมีนะ มื้อนี้ขอบคุณขอบคุณไปยังเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลนะ อันขอรายชื่อเจ้าภาพนำแน่ค่ะ นะคะ เป็นพิเศษค่ะ มื้อนี้คุณพี่จิ๋ว แล้วก็คุณพี่บอยค่ะ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตของเฮานะคะ บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอก คันคิดฮอดคิดถึงเพิ่นก็หม่องขายปลาอำเภอม่วงสามสิบ นะคะ ปีนี้ร่ำรวยค่ะ ได้สร้างน้ำกระทำบุญนะ ไปหาญาติพี่น้องของเฮา ท่านไปมื้อนี้เบิดเป็นหมื่นเป็นแสนค่ะ มื้ออื่นมา มื้อฮือมา ขอให้ไหลมาเทมา ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า ขอให้เจ้าภาพของเฮารวยเป็นล้านๆ กันแล้วกันค่ะ สาธุเด้อ นะ เอาโจ๊ะโจ๊ะไว้ซะก่อนค่ะ เสียงแคนนะ เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีเฮาประจำหน้าที่ค่ะ หาหม่องม่วนหม่องซื่นให้พี่น้องบ้านเฮานะ เป็นจังไดเนาะ ผู้อยู่ทางข้างซ้ายมือ ผู้อยู่ใต้ฮ่มขามนะ ตอนนี้หน้าเวทีเฮายังว่างค่ะ